ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็วันนี้จะเป็นการรีวิวนะผมถังป็อปคอร์นนะครับ ก็ ในรูปนะครับในวิดีโอนะครับก็จะได้เห็นนะครับเป็น ULTRAMAN นะครับผมก็ ถามได้ว่าผมรีวิวช้าไหมก็ช้าพอสมควรนะเพราะว่าของเนี่ยก็ออกมานานพอสมควรแต่ว่า ของเนี่ยเพิ่งจะวางนะครับผมแต่ละสาขาตอนเนี้ยผมคิดว่าน่าจะวางทั่วประเทศนะเพราะว่าช่วงก่อนๆเนี่ยของจะไม่ค่อยมีครับเวลาเราสั่งผ่านในเว็บอ่า Shopee เอ่ยอะไรเอ่ยก็ ของก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับแต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าของเนี่ยมาเยอะเลยนะเพราะว่าผมเห็นเห็นแวบๆนะว่า น่าจะผลิตประมาณ สองหมื่น ชิ้นมั้งครับผม ก็น่าจะได้กัน ทั่วๆน่าจะได้กันครบกันอยู่นะครับผมโอเคก็นี่ มา ดูกันแบบเต็มๆกันดีกว่านะครับ เนี่ยพอเป็นถังนะผม ลักษณะนะครับจะเป็นครึ่งนะผมตั้งแต่หน้าอกขึ้นมานะครับแล้วก็ ขนาดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูใหญ่อยู่พอสมควรนะครับผมคือใหญ่กว่า ที่เป็นแบบมัสไรเดอร์นะครับผม นี่จะวัดให้ดูนะครับขนาด เนี่ยจากฐานนะครับผมถึงหัวเนี่ย ก็ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งไม้บรรทัดเลยนะผมก็ประมาณสิบสองนิ้วนะถึงสามสิบเซนนะประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ความกว้างนะครับของหน้าอกนะครับอยู่ที่ ประมาณยี่สิบ แปดนะครับผมยี่สิบแปด เซน ก็ เกือบเกือบจะสิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับผม ความกว้างและสูงเนี่ยน่าจะพอๆกันครับ ก็ลักษณะนะครับ detail ละเอียดก็ถือได้ว่า ทำออกมาได้ดีนะครับผมเนี่ยมีการลงสีเงา สีแดงเนี่ย คือการพ่นเงาตรงเนี้ยมัน มันก็พ่นแบบปกตินะแต่ว่า detail เนื้อพลาสติกนะครับผมที่ขึ้นรูปแบบเนี้ยคือมันแบบ มีเค้าโครงของนี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือน กระดูกเชิงเชิงแบบหัวไหล่ตรงเนี้ยนี่ คือ detail เนี่ยครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะมีแบบเห็นไหมมีกล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้ครับ นี่ เหมือนถอดแบบมาจากชุดจริงๆเลยนะครับผมเนี่ยครับเห็นไหมครับช่วงหลังเนี่ยจะเหมือนมีกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ฝาเปิดป๊อปคอร์นนะครับอยู่ทางด้านหลังนะครับฝาเนี่ยก็อาจจะดูเล็กเป็นนิดนึงนะครับผมนี่ เวลาเปิดออกมาก็ จะกว้างเหมือนกันนะครับ เข้าไปถึงในหัวนะครับแล้วก็ด้านล่างประมาณนี้เลยแต่ว่า สิ่งที่ผมรู้สึกไม่ชอบเลยนะครับคือบริเวณ การใช้ น็อต มันแบบ มันดูเยอะแล้วมันดูสิ้นเปลืองไปนะครับ คือมัน คือตรงหน้าเนี่ยดูดีนะครับผม พอมาด้านหลังเนี่ย เอาจริงนะครับสำหรับผมนะ โคตรจะน่าเกลียดเลยครับ คือแบบโอ้โหจะรูน็อตเนี่ยจะเยอะไปไหนครับ ส่วนหัวเนี่ยดูดิครับโอ้โหหกรู เอาจริงๆนะผม ใส่แค่รูเดียวก็ยังได้นะครับ แค่ยึดแบบอาจจะสองรูก็ได้ครับนี่สองรูตรงนี้หรือว่าต้นคอก็ได้ครับ นี่สองรูไม่ก็บนหัวสองรู ตรงไหล่อาจจะประมาณตรงนี้ก็ได้ครับสองรูตรงเนี้ยจริงๆจริงๆแล้วนะทำแค่เนี้ยผมคิดว่าน่าจะประกอบได้นะครับเพราะว่า ไม่จำเป็นนะครับต้องใช้น็อตในการประกอบอาจจะใช้การประกอบแบบ เหมือนคล้ายๆเหมือนข้อต่อก็ได้นะครับผมให้มันประกบกันแล้วแน่นติดกันเหมือนตัวล็อกเหมือนมีเงี้ยงล็อกอ่ะมีเงี้ยงล็อกเหมือนแบบคล้ายๆแบบเงี้ยงล็อกแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยจริงๆแล้วทำแบบเนี้ยก็ได้นะครับล็อกล็อกล็อกตรงเนี้ยมันก็อยู่นะครับผมแต่คือแบบ โคตรน่าเกลียดเลยครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเขียนว่า Major Cineplex นะครับ Exclusive ไม่มีอะไรครับด้าน ท้ายก็ไม่ได้ตีตาอะไรแต่ว่าจะมีเป็น สติกเกอร์มาให้นะครับผม นี่ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า เอ่อ ถ้ามองจากด้านหน้านะครับผม ก็ดีเลยแหละครับถ้าไม่มองด้านหลังนะผมถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือแบบ มันดูดีขนาดก็อยู่ที่ว่าพอเหมาะนะครับผม แล้วก็ มองจากด้านข้างเนี่ยมันอาจจะดูแบบรีบๆไปหน่อยนะครับคือ มองตรงหน้าเนี่ยสำหรับผมเนี่ยดูดีที่สุดแล้วนะผมตรงหลังด้านหลังด้านข้างเนี่ยครับไม่จำเป็นอย่าไปวางนะผมวางแบบวางโชว์ วางตรงหน้าไปเลยเฉียงๆนี้คือจบเหมือนกันนะผมดูแบบรูน็อตนี่แบบน่าเกลียดครับ นี่ก็ โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรพูดมากมายนะครับสำหรับ UltraMan ครับเพราะว่า ของเนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะหายากครับแต่ช่วงเนี้ยหาง่ายแล้วผมใครที่กำลังอยากจะ ได้ก็ไปสอยกันได้ครับผมตามสาขา major น่าจะมีทั่วแล้วตอนนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคอมเมนต์ถามกันได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ